สวัสดีครับ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับ พบกันเช่นเคยเช่นเดิมนะครับ ผ่านรายการคุยสาระทางช่อง YouTube เอช อาร์ Channel ผ่านรายการคนทำงาน เอช อาร์ กับสิทธิประกันสังคม ผู้ประกันตนหลายคนหลายท่าน เกิดความกังวล เกิดความสงสัย ในกรณีที่ขาดส่งเงินสมทบ ในกรณีเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ที่มีนายจ้าง ในกรณีที่เป็นผู้ประกันตน มาตรา สามสิบเก้า ที่ได้ส่งเงินสมทบด้วยตนเอง และในกรณีที่เป็นผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ จะมีผลต่อเงินชราภาพหรือไม่อย่างไร หลายคนมีความกังวลว่าหากขาดส่งเงินสมทบจะไม่ได้รับเงินกรณีชราภาพคืนเมื่อเกิดสิทธิ์ ต้องทำความเข้าใจและขออธิบายกันแบบนี้นะครับ ซึ่งสำหรับการขาดส่งเงินสมทบประกันสังคมมาตรา สามสิบสาม ที่มีนายจ้าง ในกรณีที่มีการขาดส่งเงินสมทบผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม จะต้องมีเงื่อนไขเพียงแค่หนึ่งเงื่อนไขเท่านั้น ก็คือ ฝ่ายบุคคลหรือบริษัทองค์กรที่ทำงานอยู่ ได้มีการแจ้งออกผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม จากบริษัท ด้วยแบบฟอร์ม สปส หกขีดศูนย์เก้า หรือแจ้งออกผ่านระบบออนไลน์เท่านั้น ในกรณีนี้ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ก็ถือว่าพ้นสภาพจากการเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม โดยปริยาย หรือนายจ้างไม่ได้หักเงินสมทบนะครับให้กับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ที่มีการแจ้งออก ก็ถือว่าพ้นสภาพสำหรับในกรณีขาดส่งเงินสมทบเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า ก็มีสองเกณฑ์เงื่อนไข ก็คือ หนึ่ง ในกรณีที่ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า ขาดส่งเงินสมทบ สาม เดือน สาม งวดต่อเนื่องกัน เงื่อนไขที่สอง กรณีที่ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า ไม่ได้ส่งเงินสมทบ เก้า เดือน ภายใน สิบสอง เดือน จึงทำให้ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า พ้นสภาพจากการเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า โดยปริยายเช่นกัน ต่อมา การพ้นสภาพจากการเป็นผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ก็มีเพียงแค่หนึ่งเกณฑ์เงื่อนไขเท่านั้น ก็คือ ผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ จะต้องแสดงเจตจำนงด้วยการเขียน นะครับ การลาออกจากการเป็นผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ เท่านั้น ซึ่งหลายคนสงสัย สำหรับผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ในกรณีที่ขาดส่งเงินสมทบ แล้วจะพ้นสภาพจากการเป็นผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ หรือไม่ ยังไม่ขาด จากการเป็นผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ แต่ท่านจะไม่ได้รับสิทธิ์ ของการเป็นผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ซึ่งอันนี้ คือการขาดส่งเงินสมทบ สำหรับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม สามสิบเก้า และก็มาตรา สี่สิบ และทำให้หลายคนกังวลมีความสงสัย ในกรณีที่ขาดส่งเงินสมทบ มาตรา สามสิบสาม มาตรา สามสิบเก้า และมาตรา สี่สิบ จะมีผล ต่อเงินบำเหน็จ ต่อเงินบำนาญชราภาพที่จะได้รับหรือไม่อย่างไร ขอตอบ นะครับ กรณีเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม เป็นผู้ประกันตน ที่อยู่ในระบบที่มีนายจ้าง ในกรณีที่ฝ่ายบุคคล ได้ทำการแจ้งออก ประกันสังคม นะครับ และผู้ประกันตน หางานทำอยู่ หรือไม่ได้ทำงานมาชั่วขณะหนึ่ง ทิ้งช่วงส่งเงินสมทบ ขาดช่วงส่งเงินสมทบ ชั่วขณะหนึ่ง ไม่มีผลต่อเงินบำเหน็จ เงินก้อนชราภาพไม่มีผลต่อเงินบำนาญ ชราภาพที่จะได้รับ เมื่อถึงคราวที่จะได้รับเงินชราภาพ ไม่มีผล ต่อมา เป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า ที่ขาดส่งเงินสมทบ สาม งวดต่อเนื่องกัน ที่ไม่ได้ส่งเงินสมทบ เก้า เดือนภายใน สิบสอง เดือน ก็ไม่มีผลต่อเงินบำเหน็จเงินก้อนชราภาพ และไม่มีผลต่อเงินบำนาญ ชราภาพที่จะได้รับ ถึงแม้ว่า ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า สถานะการเงิน ไม่ดี ก็เลยไม่ได้ส่งเงินสมทบ การเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า ขาดส่ง สาม งวดติดต่อกัน หรือไม่ได้ส่งเงินสมทบ สาม งวดภายใน สิบสอง เดือน ก็จะขาดเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า โดยปริยาย ซึ่งในกรณีขาดส่งเงินสมทบแบบนี้ ไม่มีผลกระทบ ไม่มีผลกระทบต่อเงินบำเหน็จที่จะได้รับต่อเงินบำนาญที่จะได้รับ บางคนเข้าใจว่า ในกรณีเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า ขาดส่งเงินสมทบ พ้นสภาพจากการเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า โดยปริยาย จะทำให้เงินบำเหน็จเงินก้อนชราภาพจะทำให้เงินบำนาญชราภาพจะไม่ได้รับเงินชราภาพ ไม่เกี่ยวข้องกันเลย ไม่มีผลกระทบแต่อย่างใด ต่อมาเป็นผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ซึ่งผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ส่งทางเลือกที่สอง และก็ส่งทางเลือกที่สามเท่านั้น ที่จะมีเงินบำเหน็จเงินก้อน ที่ทางรัฐบาลจ่ายสมทบให้ ในกรณีผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ไม่ได้ส่งเงินสมทบ ก็ไม่เกี่ยวข้องกับการพ้นสภาพจากการเป็นผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ซึ่งสถานะผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ยังคงสถานะเป็นผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ อยู่ แต่สิทธิ์จะไม่ได้รับสิทธิประโยชน์ของมาตรา สี่สิบ เท่านั้นเอง แต่เมื่อถึงคราวรับเงินกรณีบำเหน็จเงินก้อนของมาตรา สี่สิบ เมื่อมีอายุครบ หกสิบ ปี ผู้ประกันตนนะครับจะต้องลาออกจากการเป็นผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ด้วย จึงจะขอรับเงินกรณีบำเหน็จนะครับสำหรับผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ที่ส่งทางเลือกที่สอง และก็ทางเลือกที่สาม โดยสรุปแล้วผู้ประกันตนไม่ต้องกังวล ผู้ประกันตนหายความสงสัยได้เลย ในกรณีที่ขาดส่งเงินสมทบไม่ว่าจะเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม มาตรา สามสิบเก้า และมาตรา สี่สิบ ไม่มีผลกระทบต่อเงินบำเหน็จเงินก้อนชราภาพที่จะได้รับไม่มีผลกระทบต่อเงินบำนาญชราภาพรายเดือนที่จะได้รับตลอดชีวิต คงหายสงสัยและหายความกังวลกันแล้วนะครับ หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ประกันตน หลายคนหลายท่าน อย่าลืมให้กำลังใจกันด้วยการกดไลค์กดแชร์ ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้กับช่อง YouTube เอช อาร์ Channel ให้กับช่อง YouTube คนทำงาน เอช อาร์ กับสิทธิ์ประกันสังคมด้วยนะครับ และที่สำคัญท่านเห็น คิว อาร์ Code ด้านบน สแกน คิว อาร์ Code ได้เลย เพื่อเข้าร่วมไลน์กลุ่มถามตอบนะครับสิทธิประกันสังคมกับช่อง YouTube เอช อาร์ Channel สแกนได้เลยนะครับ การสแกน คิว อาร์ Code ท่านจะได้ร่วมไลน์กลุ่มถามตอบประกันสังคมกับช่อง YouTube เอช อาร์ Channel ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น อย่าลืมนะครับ สแกนได้เลยเพื่อถามตอบกันนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ